มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนามัยไม่รอด พยานเห็นลงที่นา เก้าโมงกว่าๆค่ะ ล่าสุดนะคะคดีน้องชมพู่ที่สังคมกำลังจับตามองและกำลังถกเถียงกันอย่างหนักจนเกิดกระแส นักร้องหลายท่านออกมาโพสต์ทำนองว่า จากคดีน้องชมพู่หากคดียังไม่สามารถมีคำตอบได้เชื่อว่ากระแสจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนที่สุดแล้วพยานคดีน้องชมพู่ยังสงสัย คำให้การของพ่อชมพู่นะคะ ยืนยันตนเองเจอพ่อชมพู่ตอนเก้าโมงบนถนน แต่พ่อชมพู่ให้การตำรวจว่าออกจากบ้านไป ที่นานะคะตอนประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เรียกตำรวจเร่งสรุปคดีโดยเร็วค่ะ ล่าสุดนะคะมีข้อมูลจากพยานคนหนึ่งออกมาบอกตำรวจนะคะ บอกว่าพ่อชมพู่ให้การขัดแย้งกับความเป็นจริง ทีมข่าวลงพื้นที่คุยกับพยานคนดังกล่าวที่บ้านกกอก โดยบอกว่าสิ่งที่พ่อชมพู่ให้การกับตำรวจ ไม่ตรงกับความจริงอย่างยิ่งวันที่พ่อชมพู่บอกว่าออกไปนานั้น ฝั่งพ่อชมพู่บอกว่าออกไปช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งพยานยืนยันว่าเจอพ่อน้องชมพู่นะคะบนถนนก่อนจะลงนาเวลาเก้านาฬิกาค่ะ ซึ่งเวลาดังกล่าวนะคะขัดแย้งกันแล้วก็พยานก็ยืนยันมั่นใจว่า มันเป็นเวลานั้นจริงๆค่ะ พยานเองก็งงว่าทำไมพ่อชมพู่ ทำไมถึงไปให้การแบบนั้นค่ะ โดยพยานบอกว่าบ้านชมพู่กับนาอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ถ้าออกจากบ้าน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเป็นจริงแล้วควรจะถึงที่นา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พ่อต้องอยู่ที่นาแล้ว แต่ว่าวันที่เจอพ่อ พ่อยังขับรถไถสีส้มอยู่ บนคันนาอยู่เลยค่ะ คือยังลงไม่ถึงที่นา เวลาประมาณ เก้าโมงกว่าค่ะ ซึ่งเวลาที่ให้มาเวลาก็เหลื่อมไปเยอะค่ะ ฝั่งพยานบอกว่าอยากให้คดีนี้จบเร็วๆ ในส่วนหนึ่งสงสารน้องชมพู่ทุกวันนี้ลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ว่าให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกลายเป็นเซเลบเงินล้านค่ะ แม้ว่าในกระแสโลกออนไลน์ช่วงหนึ่งจะมีการสนับสนุนลุงพลเป็นอย่างมากนะคะ หรือแม้ว่าช่วงหลังจะมีกระแสแบนลุงพล มันไม่ได้ทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปและยืนยันว่าตนเองเห็นพ่อชมพู่ตอน เก้าโมงค่ะ ล่าสุดอย่างที่ทุกคนรู้ดีคดีนี้ยังไม่ยอมปิดสักทีนะคะ มีการตั้งรางวัลนำจับสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสว่าใครทำน้องชมพู่ แล้วคนหนึ่งที่ลงขันเลยก็คือลุงพล หนึ่งแสนบาท ไม่เพียงเท่านั้นหมอปลาให้อีก ห้าหมื่น บาท สารวัตรแรมโบ้ให้อีก สองหมื่น บาท แล้วก็เพจอย่าหาทำให้อีก สามหมื่น บาท รวมไปถึงคุณอุ๊บวิริยะให้อีก หนึ่งแสน บาท รวมเงินทั้งหมดนี้เงินรางวัลอยู่ที่ สามแสน บาทสำหรับคนที่ชี้ข้อมูลนะคะ ล่าสุดทีมข่าวได้เข้าไปพูดคุยกับแม่ชมพู่ ว่ารู้สึกอย่างไร รอบนี้ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวจะลงขันหนึ่งแสนเพื่อตั้งรางวัลนำจับ คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าลุงพลมีเงินเยอะอยู่แล้ว ต้องเข้าใจแม่ด้วยว่าแม่ไม่มีเงินนะคะ ยังไงก็ไม่เห็นภาพ แม่กับพ่อมาช่วยสมทบนำเงินรางวัลจับหรอกค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่มี ส่วนแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร เชื่อว่ากฎหมายที่จะนำจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ